อิทธิพลของดาวพฤหัสและดาวเสาร์นะครับที่กำลังจะทำการย้ายราศีจะมีผลกระทบอะไรบ้างกับชาวราศีเมษมาดูกันได้เลยครับจากคลิปนี้ ต้องบอกได้เลยครับว่าการที่เคลื่อนย้ายดวงดาวครั้งนี้ครับจะส่งผลที่ดีๆกับชาวราศีเมษอย่างมากเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับเพราะเนื่องจากว่าครับดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีเมษนะครับซึ่งเป็นดาวเสาร์นั่นเองครับกำลังจะยกออกมาจากราศีธนูนะครับแล้วก็เข้าไปสู่ในเรือนของตัวเองนะครับคือในเรือนของมังกรเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีเรียกว่าการที่ดาวเสาร์ของคุณจะมาอยู่ในภพเรือนของตัวเองครับหรือตำแหน่งเกษตราธิบดีเนี่ยฮะ30 ปีจะเกิดขึ้น1ครั้งเพราะฉะนั้นนี่คือจังหวะดีๆโอกาสดีๆแล้วครับสำหรับชาวราศีเมษที่ชาวราศีเมษจะมีเกณฑ์การที่จะตั้งตัวได้เกี่ยวกับการงานของคุณอย่างมากมายเลยทีเดียวก็ว่าได้นั่นเองครับยังไม่ใช่เท่านั้นครับเพราะเนื่องจากว่าดาวพฤหัสเจ้าเรือนจากสุภะก็ยกกันนะครับออกมาจากเรือนของสุภะก็เข้ามาพบการงานของคุณด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นการที่สุภะมาอยู่ในเรือนของการงานก็จะช่วยส่งเสริมไปอีกหนึ่งแรงเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษครับจึงจะมักจะได้ผลที่ดีอิทธิพลจากดาวพฤหัสที่ส่งเสริมและยังไม่พอครับดาวเสาร์ของคุณก็ยังส่งเสริมเป็นอย่างดีในรอบ30 ปีเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับบอกได้เลยครับว่าในช่วงจังหวะที่ดาวเคลื่อนย้ายครั้งนี้ครับคือทั้งดาวเสาร์และดาวพฤหัสเป็นส่งผลดีอย่างมากมายทีเดียวในเรื่องของการงานของชาวราศีเมษโดยเฉพาะเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับเพราะฉะนั้นนะครับบอกได้เลยครับว่าในช่วงจังหวะนี้จะเป็นจังหวะดีๆโอกาสดีๆของคุณแล้วครับและยังไม่พอครับดาวอังคารนะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนตัวตนของคุณนะครับจนถึงสิ้นปีนี้ก็ยังเป็นเกษตรตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนตัวเองอีกด้วยครับในช่วงปลายปีนั่นเองครับจึงทำให้ชาวราศีเมษเองจะมีจุดที่จะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นค่อนข้างมากมายเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับเพราะฉะนั้นนะครับบอกได้เลยครับว่าหลังจากวันที่5ธันวาคมเป็นต้นไปนะครับมันจะมีจุดที่ดีๆเกิดขึ้นแล้วครับสำหรับชาวราศีเมษในเรื่องของการงานเกิดขึ้นนั่นเองครับซึ่งนะครับการที่ดาวเสาร์นะครับย้ายมาสู่ในเรือนของมังกรเป็นเกษตราธิบดีครับจะเป็นลักษณะของการที่เดินเสิร์ชอยู่ก่อนนะครับก็คือในช่วงจังหวะที่วันที่6ธันวาคมนะครับจนถึง5มีนาคมปี64นะครับจะเป็นลักษณะของการที่ดาวเสาร์คือจะเดินอย่างรวดเร็วหรือเดินมุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วทำให้เป็นลักษณะของการที่คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานแบบฉับพลันทันใดรวดเร็วเลยทีเดียวเพราะว่าอีกจุดหนึ่งครับดาวมฤตยูก็ยังมาอยู่ในเรือนของราศีเมษเช่นเดียวกันครับดาวมฤตยูก็คือส่งผลในเรื่องของความรวดเร็วความฉับไวการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วกระทันหันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่มฤตยูมากุมลัคนาของชาวราศีเมษอยู่และการงานของคุณเป็นเกษตราธิบดีและเดินเสิร์ชอยู่ในช่วงประมาณต้นปีนะครับก็คือในช่วงระหว่างวันที่6ธันวาคมปีนี้ครับจนถึง5มีนาคมปี64นั่นเองครับจะเป็นลักษณะของการที่คุณจะประสบความสำเร็จด้านการงานอย่างรวดเร็วฉับพลันทันใดเลยทีเดียวก็ว่าได้เพราะการที่ดาวเสาร์เดินเสิร์ชนั่นเองหรือว่าเดินพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วนั่นเองครับซึ่งนะครับจุดสะดุดของการงานของคุณนะครับอาจจะเกิดขึ้นนะครับระหว่างวันที่26พฤษภาคมปี 64 จนถึงวันที่ 28 กันยายนปี 64 นั่นเองครับเป็นระยะเวลาประมาณ 125 วันครับที่ดาวเสาร์ของคุณจะเดินโคจรพักองศาหรือเดินโคจรวิปริตเดินถอยหลังนั่นเองครับในช่วงจังหวะนี้สิ่งที่คุณคาดหวังเกี่ยวกับการงานสิ่งที่คุณคาดหมายเกี่ยวกับการงานอาจจะต้องถูกเลื่อนออกไปหรือว่าอาจจะไม่ได้เป็นตามที่สิ่งที่คุณคาดคิดก็ได้ด้วยเช่นกันครับเพราะว่ามันเป็นลักษณะของการที่ดาวเดินเสียหรือเดินถอยหลังเกิดขึ้นนั่นเองครับผม แต่ยังไงก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละครับว่าการที่ดาวเสาร์ของคุณนะครับโคจรมาอยู่ในเรือนของราศีมังกรนะครับก็คือเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนการงานการงานของคุณเป็นเกษตรหมายความว่ายังไงชีวิตของชาวราศีเมษก็ต้องประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการงานอย่างชัดเจนแจ่มแจ้งเลยทีเดียวก็ว่าได้เพราะว่าอีกจุดหนึ่งอย่างที่บอกไปครับดาวพฤหัสมาจากภพสุภะก็ยังมาอยู่ในภพเรือนของการงานของคุณสุภะความสำเร็จมาอยู่การงานเท่ากับว่าการงานนะครับมีความสำเร็จเกิดขึ้นแม้ว่าตำแหน่งของพฤหัสในตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งเป็นเพียงแค่นิดหรือตำแหน่งต่ำต้อยด้อยค่าก็ตามแต่ยังไงการที่ติดอิทธิพลภพเรือนที่ดีนะครับมาสู่ในเรือนของราศีการงานก็ยังส่งผลที่ดีๆเกิดขึ้นความสำเร็จอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่มากมายแต่ก็เป็นความสำเร็จให้คุณได้ยิ้มได้หรือให้คุณได้ชื่นใจเกิดขึ้นนั่นเองครับซึ่งดาวพฤหัสของชาวราศีเมษเองก็จะทำการที่เดินโคจรวิปริตอยู่เช่นเดียวกันครับเพราะว่าหลังจากวันที่ 9 ธันวาคมจนถึงวันที่ 2 เมษายนปีหน้าครับดาวพฤหัสของคุณจะทำการเดินเสิร์ชหรือเดินออกไปอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับหรือเรียกว่าภพเรือนของกัมมะหรือเรือนการงานของคุณครับพฤหัสจะอยู่แช่เพียงแค่ไม่นานเท่านั้นครับเพราะว่าครับหลังจากวันที่ 29 มีนาคมครับจะทำการยกออกจากเรือนของราศีมังกรเข้าไปสู่ในราศีกุมนั่นเองครับเพราะฉะนั้นครับการที่ดาวพฤหัสยกออกมาจากมังกรซึ่งเป็นเรือนการงานเข้ามาสู่ในเรือนของลาภะนะครับบอกได้เลยครับว่าความสุขความสำเร็จของคุณก็จะเกิดขึ้นอีกหนึ่ง step แล้วนั่นเองครับเพราะว่าการที่พฤหัสนะครับมาอยู่ในเรือนของราหูนะครับจะทำให้พฤหัสนะครับมีความฉลาดเกิดขึ้นอย่างเต็มที่เลยทีเดียวก็ว่าได้แล้วก็ภพเรือนของราศีกุมก็ยังเป็นลาภะอีกด้วยครับเพราะฉะนั้นนะครับนี่คือจังหวะดีๆเช่นเดียวกันที่จะส่งผลด้านความสำเร็จให้กับคุณต่อยอดมากมายเลยทีเดียวก็ว่าได้เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปนั่นแหละครับไม่ว่าการที่พฤหัสของคุณอยู่ในภพเรือนของกัมมะหรือย้ายออกมาก็ยังส่งผลที่ดีอย่างต่อเนื่องให้กับชาวราศีเมษต่อเนื่องไปเลยทีเดียวก็ว่าได้เช่นเดียวกันครับซึ่งนะครับหลังจากวันที่ 28 กันยายนปีหน้าครับดาวพฤหัสของคุณก็จะทำการเดินถอยหลังพักองศาออกมานะครับแล้วก็เข้าไปสู่ในเรือนการงานของชาวราศีเมษอีกครั้งนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้การงานของคุณนะครับก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอีกหนึ่ง step ยังไงดาวพฤหัสนะครับไม่ว่าจะเดินถอยหน้าเดินอะไรก็ตามนะครับยังไงก็ส่งผลอิทธิพลที่ดีๆเกี่ยวกับการงานและตัวตนของคุณอย่างมากเลยทีเดียวก็ว่าได้เพราะยังไงอิทธิพลของดาวเสาร์ของคุณก็ยังเป็นเกษตราธิบดีหรือมีเกณฑ์ความเข้มแข็งเกิดขึ้นอยู่นั่นเองครับและสุดท้ายครับดาวพฤหัสนะครับจะยกตัวออกมานะครับหลังจากวันที่ 8 พฤศจิกายน 2564 ครับออกจากมังกรเข้าไปสู่ในราศีกุมซึ่งการออกมาครั้งนี้จะไม่ย้อนกลับไปสู่ในเรือนของราศีมังกรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่พฤหัสของคุณครับโคจรนะครับเป็นอยู่ในเรือนของภพรองของราหูนะครับแล้วก็อยู่ในเรือนของลาภะจึงส่งผลในเรื่องของลาภผลความสำเร็จเกิดขึ้นเกี่ยวกับการงานของคุณจะได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดีการงานของคุณจะประสบความสำเร็จหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างตัวตนของคุณทำอะไรก็มักจะราบรื่นเป็นอย่างดีในช่วงจังหวะที่ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนของราศีกุมหรือในเรือนของราหูนั่นเองครับและนี่แหละครับก็คืออิทธิพลจากดาวพฤหัสและดาวเสาร์นะครับหลังจากที่ย้ายเรือนแล้วที่จะมีอิทธิพลสู่ราศีเมษอย่างที่บอกไปนั่นนะครับว่าชาวราศีเมษนะครับจะได้รับอิทธิพลจากสิ่งดีๆเกิดขึ้นจากการย้ายภพย้ายเรือนของทั้งดาวเสาร์และก็ดาวพฤหัสอย่างมากมายเลยทีเดียวก็ว่าได้นั่นเองครับเพราะฉะนั้นเตรียมรอคอยได้เลยครับว่าสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นแล้วครับหลังจากที่ดาวพฤหัสและดาวเสาร์จะย้ายเรือนเพราะฉะนั้นนะครับขอให้รอรับสิ่งดีๆได้เลยครับว่าหลังจากที่ดาวพฤหัสและดาวเสาร์ย้ายเรือนจะส่งผลที่ดีๆกับชาวราศีเมษอย่างแน่นอนนั่นเองครับผมคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้2คนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่1คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่3คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไม ดวงของคุณจึงแตกต่างกัน บางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียว add Line ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ